สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ มาชมล็อกกี้ครับ มีแต่ล็อกล้วนๆเลยนะ นี่ นี่ก็ล็อกล็อกล้วนๆครับ ที่นี่มีแต่ล็อก รถปั๊มคลัตช์ก็รั่วนะรอรอให้มันรั่วแรงๆครับค่อยเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนมาได้แค่หกเจ็ดเดือนรั่วไปแล้ว ล็อกกี้หน้าลายล็อกเอย หัวลายพาเพลินนะคันนี้ อยู่เจ้าดูซานครับ ดูตั้งนานซานไม่รู้เรื่อง ใบจัดจ้านครับผม ตัก แป๊บเดียวเต็มครับแป๊บเดียวเต็มเลย เครื่อง หก เอส อี สองหกศูนย์ อ่า สองร้อยสิบ สองร้อยหกสิบแรงครับ ตอนนี้ปั๊มใหญ่ เทอร์โบเล็ก คลัตช์สิบห้านะ คันนั้นร้อยเก้าห้าเทอร์โบ หก เอส อี เหมือนกันครับ ช่วงล่างเดก้าแล้วครับ สองเจ็ดศูนย์ ตัวใหญ่จัดเลยครับ เฮียเก่ง เฮียเก่งสิบล้อครับชื่อเฟสนะคันนี้อ่าใครอยากรู้จัก แอดเฟซไป เฮียเก่งสิบล้อ ก็ปักหลาปักทินปักฐานอยู่ที่นี่นะครับทีมงานไปวิ่งอ้อยกันหมด เดี๋ยวก็จะกลับมากันแล้ว ศิษย์ หลวงพ่อโสธรนะครับ คันนี้จูนโดยช่างเอดีเซลนะช่างเอปวกแดง ครับไม่ใช่ช่างเอรถเกี่ยวอะไรนะครับ นี่เป็นช่างเอดีเซลครับ ปากต่อปากครับ เปื้อนไปหมดเลย วันนี้ ปล่อยปล่อยตัวแล้วครับเจ้าดูซาน เกียร์ช้าครับคันนี้ เกียร์รอบช้าๆเลย เดี๋ยวจะหาคนมาขับรถแล้วครับเดี๋ยวให้มาจะจัดน้องมาฝึก หลานหลานนี่แหละ เดี๋ยวก็จะไปขับอีกคันแล้ว มันไม่มีคนขับครับ ว่าจะเอามาวันนี้มันไม่ตื่น นี่ครับบางคน ก็ว่าสั้นจัดเลยครับวันนี้ ช่วงล่างได้ใกล้แล้วครับ ช่วงล่างเบลเลอร์บัตเทอร์ครับ นี่ครับเฮียอาร์ม เดี๋ยวไปถามเฮียอาร์มก่อนนะเมื่อเมื่อเช้านี้เฮียอาร์มเขาขับรถไม่ไม่เคยเห็นคนนี้เขาขับรถแรงสักที ไปดูว่าทำไมเขาขับรถแรงอย่างไรเมื่อเช้าเนี่ย ล็อกกี้ สายโหดนะครับ โอ้
อย่าถ่ายครับอย่าถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เห็นครับ
ย
เดี๋ยวดังครับ เดี๋ยวดัง
โอ้ยมาหลบมานอนอีหยังอยู่พี่
ไม่เอาไม่เอา
อากาศมันร้อนครับอย่าถ่ายครับลูกพี่เห็น เดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลง
ขี้ข้านขี้เงิน เอ้ยมาสอบเป็นหยังขับรถเร็วนะวะไม่เคยเห็นขับรถเร็วเสือ
ใส่ดาวอ่ะ
เอา
เมาบ่
ใส่ดาวมา
เศร้าก็อยากแห้งเนาะ
เมาเมาบ่
หมอที่ไล่ไล่อ้ายไปแว่รถแห้ง
โอ้ยบอบเล่นหรอกเบื้องน้ำมันไม่หยังหรอกถ้ากดมือได้ถ้าควันออกแล้วแดกแท้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บเดียวนะ
โอ้นี่กดจนว่า ยังไม่เห็นกินคืออ้ายอยู่
ฮะ
กดจนว่า
โอ้ เครื่องมันจูนจูนมาหลาย
เบื้องในน่ะใส่ดาวมาละเอียดเลย
บอ
อ่าดาวแห้งเลย
งี้ทิพเดียวกินพันหนึ่งอะรถคันเนี่ย
ประมาณนั้น
โอ้ย แลนมือละสิบก็เที่ยวเติมน้ำมันมือละสองพัน ตายฮาเลย
ถ้ามีเติมน้ำมันสองพัน
ขั้นไหน บ่หอดออกมั้ง แอร์เย็นบ่ขั้นเนี่ย
ที่ท่านเห็น
บ่ บ่อะไรบักบักอะไรบักเต็มไปไหนมั้งอ่ะ
เอาน้ำกลาง
ฮะ
กลางเลยแต่
คือบอกบอกมันกลับมาเอาเบอร์โทรเอาให้สร้างอันนี้ไปว่าไม่เพี้ยนนี่
แดง
บอก อุ้ย อดเอาก็บ่ได้แค่นี้ รีบรอรอเลยหมอ ด่าผ่านกล่องเลยเห็นมั้ยนี่เดี๋ยวด่าผ่านกล่องเลยไปไป ไปแล้วครับเจ้าหกดี ขึ้นไปเฮ็ดอย่าง ไม่ไหวครับครับแอร์ไม่เย็นนะไปทำแอร์ก่อน ครับเราอยู่ในดงล็อกหมดนะ นี่ก็ล็อกกี้ ล็อกกี้หมดเลยครับ ฮีโน่มันรุดมายังไงไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเด็กฝึกงานมาฝึกขับรถแล้ว เราจะออกไปตามหาความฝันของเราแล้ว เร็วจริงๆครับดูซานนี่เอาอยู่ครับนะนี่ดังลั่นเลยนะนี่ แนบลั่นไปแล้ว ไปครับให้ดูอย่างนี้เลย นี่ครับ ผู้จัดการ เปรมนะ ดูมันทำ มันเยี่ยวนะครับเนี่ย ฉี่ครับเอาเอาสุภาพนะครับ ไม่มีที่จะเยี่ยวแล้วมั้ง <laughs> สุดยอดมนุษย์จริงๆครับ <laughs> โอ้ครับ เดี๋ยวดูแมคโครไปครับ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ว่าพี่มองเดียว <laughs> สุดยอดคนจริงๆครับไม่เคยเห็นใครที่มึนขนาดนี้มาก่อนแล้ว ครับ เป็นฮีโน่คันเดียวนะในนี้ จัดจ้านในย่านนี้นะ ครับ อี เอช เจ็ดร้อยครับ เครื่องไม่ใหญ่นะ เครื่องเล็กๆ แน่ไวดีครับดูซานนะ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเต็มครับ แป๊บเดียวเต็ม ขึ้นไปลำอีกแล้วครับเจ้าอามปาม เขาบอกแอร์เย็นมากครับ ฟังคนขับจนจะไข่แหละเขาวางสั่นว่า ขิงเราไปอีก เห็นรถเราแอร์ไม่เย็น ดินก็เป็นดิน ดินอันนี้นี่เป็นดินที่ถม ถมมาจากบ่อ เอฟ บี อาร์ อะไรของเขานะ แล้วก็มาเทใส่มาถมนี่แล้วก็มาจกออกไปเทอยู่หน้าโรงงานต่อครับ งงเหมือนกันครับทำยังไงกันไม่รู้ เดี๋ยวขอลาไปไปที่คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชม สวัสดีครับ